โอ้ เอาทำใหม่ทำวงสวิงใหม่ โอ้ แล้วไปเอาลูกกอล์ฟมา
มันมา
ไปเอาลูกกอล์ฟมาไป
ขึ้นไป ไปกา ได้ดิ ได้
รองเท้าก็ไม่ใส่เด็กบ้านนอกเนี่ย
ไอ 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 ไอ
น่ะก็ไม่ยอมใส่รองเท้าเห็นไหมเหยียบอะไรอ่ะ
อย่าไป
ไปไปใส่รองเท้าไปลูกไป
ดีกา
เออไปตีกอล์ฟข้างนอกไป
ดีกา
ไปไปตีกอล์ฟหลังบ้านไป
โอ้ตา
ไปใส่เท้าก่อนไปใส่รองเท้าแล้วก็ไปเอาลูกกอล์ฟไป
ดี โอ้ตา กิน กุด ไปเช้า
อืมไปใส่เท้าไป
ดี ดี
หืม
ดี ดี
เดินไปเดินไปเร็ว
ดี